เชียงม่วนเหลืออยู่17กิโลนะครับ ขณะนี้นะครับอำเภอเชียงม่วนเหลืออยู่17กิโล นะครับน่านเหลืออยู่83กิโล
ย้ายกระเป๋าไว้ ยกมาถวาย ครับ กระเป๋าอยู่นี่เนอะยายเนอะ นมเนี่ยเราเนอะเราหลานเนอะยกนะครับเนอะ
ได้ยกนะครับหลวงตาผ่านไปแล้วค่อยวางนะครับผมสาธุ พวงมาลัยเก็บไปบูชา ที่บ้านเลยนะครับสาธุ เข้ามาคุณตาขยับเข้ามาคุณตาครับผมสาธุสาธุ สาธุ สาธุหน้าขึ้นเลยครับสาธุ
ครับผม ครับ
วางเลยนะครับตาผ่านไปวาง
เจ้าหน้าที่มาเก็บเนาะ
ตรงนี้เป็นสถานีอนามัยนะครับ สถานีอนามัยบ้านท่าฟ้าใต้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับเนาะ
แต่เดียวกันทั่วทั้งประเทศ ไปลงเวลาตานะครับยกขึ้นนะครับผม ถ้ายกไม่ได้ให้จับ
ถวายเขาครับนี่
ถวายไปเลยครับถวายไปเลยครับ
แม่ที่นี่ค่ะเขาใช้ดอก
ตุงครับหลวงปู่เป็นตุงครับเป็นตุงครับเป็นตุง
พอจากบ้าน
เป็นธงครับ
เป็นธง
ทำจากดอกฝ้ายแล้วก็
เป็นธงนะครับที่ทอ
วางลงค่ะน้ำท่าน
อันนี้เป็นขิงค่ะ ไทยทำกันเอง
ทางเหนือเรียกว่าตุงนะครับยายทำ เป็นธงนะครับเป็นธง
ผ้าที่ถวายเนาะ
ดอกฝ้ายดอกฝ้าย
ดอกฝ้ายค่ะอันนี้ค่ะ
ทำผ้านะครับผมดอกฝ้ายครับผม ไปทำพันธุ์ที่บ้านครับ
มีเยอะเลยค่ะบ้านหนูอยู่นั่นนะคะเนี่ยที่ดอกดาวเรือง
หลวงตาท่านบอกให้คุณหมอเก็บไว้
ครับผมครับผม
เก็บฝ้ายไว้นะครับเอาไปทำพันธุ์ที่บ้านท่านบอก
รักษาด้วยสิ่ง
ป้ายนั่นนะครับ
บอกไว้ปีนั้นโดยเฉพาะ
ตาคะ
พอดีหาย
จับด้วยจับด้วย
จับของจับของยายจับของเอามือจับของ
เต็มอยู่นี่เต็มอยู่นี่
จับของแต่ของครับแต่ของที่จะถวายนะครับผมสาธุ
เงียบเงียบครับสาธุสาธุ
เงียบเงียบ ไปหลวงตาก่อนไปหลวงตาก่อน
ของที่จะถวายหลวงตานะครับผมถ้ายกได้ให้ยกถ้ายกไม่ได้ให้
ครับก็ หลวงตาท่านเห็น ฝ้ายนะครับยายสามท่านบอกว่าทำท่อจากฝ้าย
แตะเอานะครับผม
ก็ให้คุณหมอเก็บ ฝ้ายไว้นะครับ ว่าไปปลูกที่บ้านนะครับ เอาไว้ทำพันธุ์ที่บ้านว่างั้นนะครับเนาะ
ดีครับผมตามมาถึงแล้วครับผมอนุโมทนาบุญด้วยครับผมสาธุสาธ
ครับยกไว้เนุอะครับผมสาธุนั่งตัวตรงๆเนอะ
ยกไว้หลวงตาผ่านไปแล้วค่อยวางนะครับผมสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผม ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
ท้องบอกครับ
คนท้องครับ
ดูแลคนท้องด้วยเนอะ
น้ำผึ้งนมน้ำผึ้งครับผม
น้ำ
น้ำผึ้งครับผมท้องครับหลวงตาท่านจะเมตตานะครับ
คนท้องเนาะ
สาธุสาธุสาธุท้องครับหลวงตา ครับ
นี่พี่พุทธเอาให้อีกพี่
หมอรู้แล้วคุณหมอรู้แล้ว
สาธุสาธุครับ
สายนะครับผมยกได้ยกนะครับถ้ายกไม่ได้ให้มือแตะนะครับผม นั่งตัวตรงๆเงยหน้าชื่นชมบารมีหลวงตาเลยนะครับไม่ต้องก้มหน้านะครับผมสาธุ
โอ้
สาธุ
โอ้เดียวอิ่มเลย
สาธุ
โอ้กล้วยหอม
<laughs> หลวงตาว่ากล้วย
หลวงตาผ่านไปแล้ว
หวีใหญ่มากครับ
ยื่นหน้ามาด้วย
ไม่ต้องบังหน้าตัวเองนะหลวงตารับแล้วหลวงตาคืนให้เด็กนะกินเป็นมงคลจ้า
วางไว้เดี๋ยวมันเดินมา
อะไรนะลงตามไหมตัวเล็กนี่ เดี๋ยวมันก็เดินหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
สาธุสาธุครับผม
โอ้โหน้ำขนาดนี้
อะไรก็ครับ โอ้ยหอม
จะถือเองเหรอคะคุณพุทธ จะหอบไปถึงไหน
ครับ
หอบให้ตลอดนะ
โอ้แพงนะครับเนี่ยแพงนะครับ
18 บาท
ลูกหนึ่ง
หอบไปให้ตลอดให้ตาพูดคนถือ
กล้วยหอมทองนะครับ
กล้วยน้ำว่าบ้านของข้างบนแล้ว
แพงแน่นี่ เข้าเซเว่นนั่น
หวีใหญ่
ใหญ่เนาะ
เซเว่นถ้าเข้าเซเว่นก็ขายเป็นลูกเลยเลย หวีหนึ่งเนี่ยก็หลายบาทอยู่ครับ
ครับตัวนะครับขึ้นนะครับตั้งตัวตรงๆเลยหน้าขึ้นไม่ต้องก้มหน้านะครับหลวงตาผ่านไปแล้วค่อยวางนะครับผมสาธุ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 
หลวงตาผ่านแล้วก็วางได้นะครับผม
หลวงตาผ่านแล้ววางลงเลยนะครับ
หลวงตาผ่านแล้ววางได้ครับ
ไม่เอาเก็บเงินใส่กระเป๋าไว้เลย
ใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับผม หลวงตาไม่รับ
<laughs> หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
ครับวางก่อนครับ
สาธุครับ
ไม่เป็นคนถุงเจ้า
เจนีอธิษฐานรอพี่น้องญาติธรรมแล้วครับ เจนีถวายน้ำอธิษฐานรอญาติธรรมแล้ว
แล้วครับผมสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
ไม่ได้เอิ้นเคาะเลย ได้นก
โมทนาบุญด้วยค่ะร่ำรวยร่ำรวย
หกแล้วอ่ะเอาตัวนี้ไปเลยเดี๋ยวจะถ่ายข้างหลัง ค่ะก็เมื่อเช้าถวายน้ำนะคะ ก็จะเป็นขบวนนะคะ โรงพยาบาลเชียงม่วนนะคะโรงพยาบาลเชียงม่วน คุณแม่ <laughs> บอกเลขบัญชีธนาคารนะคะเอ้า เด็กๆก็ อันนี้เป็นทีมพี่ๆกู้ภัยนะคะสวัสดีค่ะ เป็นทีมของพี่ๆกู้ภัยนะท่านก็มาร่วม เก็บน้ำนะคะอันนี้เป็นรถน้ำ ขอบพระคุณนะคะมูลนิธิกู้ภัยเชียงม่วนนะคะ มูลนิธิกู้ภัยเชียงม่วนนะคะเพราะว่าที่นี่ถึงอำเภอเชียงม่วนนะคะจังหวัดพะเยาแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะทีมกู้ภัยนะคะคุณหมอแล้วก็ทั้งคุณหมอทางพลสวรรค์นะคะ แล้วก็ญาติธรรมทุกคนทุกท่านแล้วก็กู้ภัยเชียงม่วนด้วยสำหรับคลิปนี้สาธุบุญทุกคนทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ